สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังว่าเอกมัยนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะอะไรถึงชื่อว่าเอกมัยไม่ต้องถาม เอ ไอ เราก็จะรู้ว่าเอกมัยคืออะไรนะครับท่านผู้ชม เอกมัย มันเป็นเรื่องราวของหญิงสาวผู้หนึ่งที่มีพื้นเพแถวพระพระโขนง เธอชื่อนางไม้อาศัยอยู่ที่ อยู่กับพ่อแม่ตั้งแต่เด็กจนสู่วัยสาว นางได้แอบหลงรักชายหนุ่ม ในหมู่บ้านคนหนึ่งชื่อนางมาก แต่ตัวนางมากนั้นมี คนรักอยู่แล้วชื่อนางนาค จนจนถึงที่นายมากตกลงปรงใจกับนางนาคทำให้นางไม้เสียใจยิ่งนัก วันนั้นนางไม้จึงหลบหนีออกจากบ้านรอนแรมไปจากหมู่บ้านหนึ่งอีกไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง และอาศัยที่หมู่บ้านนั้นจนพบรับกับนายทอง และคบหากันอยู่สักพักหนึ่งแต่นายทองนั้นเป็นคนที่หน้าตาดีมีสาวๆรุมล้อมกันมากทำให้เกิดระหกระแหงบ่อยครั้ง มาซึ่งการเลิกรา นางใหม่ก็เหมือนหญิงสาวธรรมดาทั่วไป ที่พบความผิดหวังและเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็หา หวนนึกถึงพ่อแม่ในที่สุดนางใหม่เดินทางจากพระพระโขนง แต่ระหว่างทางนั้นได้เกิดอุบัติเหตุโดยไม่คาดคิด ในสมัยนั้น นางไม้เดินสะดุดกองขี้ควายแห้งล้มลงหัวกระแทกกับขี้ควายแห้งอีกกองหนึ่งและสลบไป เมื่อนางไม้ลืมตาขึ้นมาพบกับชายหนุ่มหน้าตาธรรมดาธรรมดา ผู้ซึ่งมาช่วยเหลือเธอปฐมพยาบาลชื่อว่านายเอกด้วยความโอบอ้อมอารีที่นายเอกมีต่อนางไม้ทำให้นางไม้เกิดความประทับใจและกลายเป็นความรัก ซึ่งทำทำให้หัวใจของนางไม้ได้พบกับความชุ่มชื้นเหมือนสายฝนที่กระหน่ำลงมาสลายกองขี้ควายแห้งที่เปรียบเสมือนอุปสรรคในหัวใจของนางไม้ไปหมดสิ้น แล้วทั้งสองก็ได้อยู่กินกันโดยในที่สุด การที่นางไม้ได้ตัดสินใจเดินทางกลับสู่บ้านเพื่อหาอ้อมอกที่อบอุ่นของพ่อแม่ทำให้นางไม้ได้พบความสุขในชีวิตขอบคุณที่ฟังจบหวังว่าคงจะได้ให้ ทุกคนมีรอยยิ้มได้ ขอบคุณเครดิตจากกูซ่าขอบหรือฟังคนเดียวแน่นอนท่านผู้ฟังครับขอบคุณทุกคนครับ